มามาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่แต่มาน้องมา เร็วๆไวๆแล้วมารักกันใหม่อย่าเพิ่งละอาหัวใจชายว่างขอเชิญลอยช่างมันตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไมเดียของพี่ก็มา มาลัยลอยวนเคยข้างจนล้นคอชายมาลัยน้ำใจของแฟนเคยให้ล้นหลามเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายควรเคยชื่นคืนชวนไม่น่ามาด่วนตัดสัมพันธ์เอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกัน นาว่าสวรรค์จะมาจอมขวัญแล้วกันดา ลืมหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนขี้อายเดี๋ยวนี้เป็นไม้เพราะแฟนมานายมาแนง ชาติจะดีไม่ต้องทาสีก็คงแดงค่าตัวไม่แพงเพราะไม่เคยแข่งราคา เมียพี่มีชู้วงการเขารู้กันดีเขาไม่ปาณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อยมัวร้องเพลงเพลินคู่รักเลยเหินลงรอย พี่ช้ำดำพลอยสงสารพี่หน่อยนะกันดา มามาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่เธอมาน้องมาเร็วๆไวๆมารักกันใหม่อย่าพึ่งละอาหัวใจชายว่างขอเชิญลอยช่างมันตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไมเดียของพี่ก็มา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไรหรือมีหลานใหม่เดี๋ยวนี้ พาร์ทเนอร์ที่รักอย่าเพิ่งรีบผลักไมตรีลองมารักอีกสักทีที่นี่มีไม่แหกตา เป็นม่ายมาหลายเวลาเพราะขาดคู่ขาประจำ ทนทุกข์ระกำไม่มีแฟนพร่ำนอนเพ้อ ใครรักชายจริงรับรองไม่ทิ้งทอดเธอ จะซื่อจนเซ่อชะโอละเหอโอลาชา ขอบคุณแฟนเพลงที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนพี่ชาย ด้วยความเต็มใจสงสารพ่อหม้ายเอาบุญ เพราะทุกข์จิปาถะสงสารพี่นะจะขอบคุณ ช่วยรับการุณอย่าให้ขาดทุนเรื่องสีกา มาสิมาสิมาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาดทุน หญิงใดใจบุญช่วยทำให้อุ่นหัวใจ น่าชื่นตาบานถ้าแฟนสงสารพี่ชาย ขาดพี่นั้นใดที่ปลายใจและหมายตา